สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่อีกแล้วกับช่อง Font Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรูบิกทั้งหมดนี่ที่ผมมีนะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้ แต่บางอัน มันไม่อยู่ละ <laughs> อันแรกเอาอันนี้ก่อนเลย อันนี้คือ2x2นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้ทั้งหมดยกเว้นอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ยังแก้ไม่ได้สินะครับ อันนี้2x2นะครับ มันจะหน้าตาแบบมี2ชั้นแบบนี้นะครับ อันนี้3x3แบบ เอาแบบนี้ก่อนนะ 3x3แบบ นี้นะครับ มันจะเป็นแบบ ปกติ 3x3ปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่รอบนี้เขาให้มันเป็นสีดำหมดเลย แล้วก็เอาสีพวกนี้มาล้อมรอบแบบนี้นะครับ โอเค 3x3นี้ก็ปกตินะครับ นี่ก็ปกติ นี่ครับ อันนี้มีแม่เหล็กครับ แต่มันจะมองไม่เห็น ส่วนอันนี้ไม่มีแม่เหล็กครับหนึ่ง มันจะบิดช้าๆนิดนึง ถ้าไม่มีแม่เหล็กนะครับ อันนี้5x5เลยนะครับ ผมยังไม่มี4x4ก็ 2x2 3x3 5x5เลยนะครับ แต่จริงๆต้อง 4x4ก่อน 5x5ก็จะมี5ชั้นแบบนี้นะครับ5แถว ต่อไป 6x6เลยนะครับ 6x6อันนี้มีแม่เหล็ก แต่ 5x5ไม่มีแม่เหล็กนะครับ 6x6มีแม่เหล็กก็ อันนี้ Pyraminx อันนี้มีแม่เหล็กนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น 2x2แต่แบบรูปทรงมันจะแบบ จะเปลี่ยนไปถ้าเราบิดให้มันเละๆรูปทรงมันจะเป็นแบบ แปลกๆแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันเล่นยากมากนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้เลย เหมือนตรงนี้จะเหมือนมีดาวด้วย โอเค มาเริ่มแก้กันทีละอันเลยแต่3อันนี้ผมจะไม่แก้นะครับ วางโชว์เพราะผมยังแก้ไม่ได้ โอเค เริ่มจาก2x2 3 2 1เริ่ม เสร็จแล้วครับ อันนี้ 2x2 นี่ครับ ต่อไป อันนี้ไม่แก้นะครับ มัน หนืดมันจะเสียเวลานะครับ เอาเป็นอันนี้ก่อนละกันอันมีแม่เหล็กและปกติ โอเคนะครับ3 2 1เริ่ม อันนี้ผมจะมีคลิปสั้นแล้วนะครับการแก้3x3แต่2x2ยังไม่มีนะครับ อันนี้จะแก้นานนิดนึงนะครับ บิด เร็วนะครับ ต้องทำเวลาให้ดี เสร็จแล้วครับ อันนี้ผมไม่แก้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะนานครับคลิป อ่ะเอาเป็น Pyraminx ต่อเลยเหลืออีก2อันละ Pyraminx ก็ ลืมให้ดูหน้าตาเดี๋ยวให้ดูหน้าตาตอนแก้เสร็จแล้วกันนะครับ ขั้นแรกขอดูลูกก่อนครับ3 2 1เริ่มครับ ก็ อันนี้ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ เกือบเสร็จแล้ว ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึง มันก็ไม่ยากหรอกนะครับ ยากหรือไม่ยากกันแน่เนี่ย เสร็จแล้วครับ Pyraminx หน้าตาแบบนี้นะครับสามารถบิดตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้ได้ และชิ้นสุดท้ายจะหน้าตาแปลกมาก เป็น2x2แบบยังไงไม่รู้ครับอ่ะมาเริ่มกัน3 2 1เริ่ม วิธีเล่นก็ คล้าย2x2ปกตินะครับ แค่ว่ามันจะต่างออกไปนิดนึงเฮ้ย บิดยาก จริงๆมันไม่มีแม่เหล็ก ก็ตรงนี้ครับ นี่ได้ชั้นล่างแล้วต่อไปชั้นบนครับ ชั้นบนยังไม่เสร็จ ก็มาทำชั้นนี้ โอเค สอง สอง ขึ้นซ้ายข้างล่างสอง เสร็จแล้วครับ แล้วเดี๋ยวสามอันนี้ผมจะ รีวิวอันนี้ อันนี้ มีวิธีหมุนนะครับขั้นแรกหมุนแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ก็ปกติเลยนะครับ โอเค อันนี้คือ2คูณ2เสร็จเรียบร้อย3คูณ3อันนี้ไม่แก้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะแก้นาน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ อันนี้3คูณ3มันก็เหมือนกันเลยนะครับ แค่ว่าไม่มีแม่เหล็ก อันนี้มันก็สีแค่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็3คูณ3ไปแล้ว อันนี้ Pyraminx อ่ะ เอา5คูณ นี้ นี้ Pyraminx เดี๋ยวก่อน เอาต่อไป6คูณ6ดับเรียง ดับเรียง คิวคิวคิว อ่ะ อันนี้ Pyraminx Pyraminx อันนี้3คูณ3กับ3คูณ3นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ที่ปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ บ๊ายบาย